ด้วยหน้ากากนักล่าได้เวลาใช้โหมดจับความร้อนลงสู่สนามไล่ล่าเหยื่ออันแสนโปรดปราน หากแต่ซีโนมอร์ฟที่ตัดกระแสไฟเตือนให้เราระวังภัยจากความมืดนี้ อุปกรณ์ของเราเรียกว่าเกือบจะครบเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็หน้ากากที่ได้มาเนี่ยถือว่าช่วยเราได้มากจริงๆเลย จงเปิดโหมดจับความร้อนเพื่อตรวจหาตำแหน่งศัตรู เจ้าเอเลี่ยนก็ตัดไฟกันซะแล้ว แต่เราก็ได้หน้ากากมาแล้วครับ แบบนี้ไม่มีปัญหานะ โอ้ มากันเยอะเลย แต่เหมือนมันจะไม่เห็นเรานะ ยิงมั่วเลย อยู่นี่ อ๋อ ยังมืดอยู่นะ น่าจะต้องใช้โหมดจับความร้อนกันยาวๆนะ แต่พวกดรอยเนี่ยมันเห็นในที่มืดนะ เพลินไม่ได้เลย เอ้ย ไอ้นี่มันมองเห็นแฮะ มาเติมอีกแล้ว เข้าต่อเนื่องไม่ได้นะ ต้องฉากออกมาบ้าง ไม่ยอมลงเหรอ อ้าวใครเอาอะไรมาขวาง ตัดไฟเราเหรอ ตัดคืนบ้างแล้วกัน หายมืดยัง อ๋อ ยังมืดอยู่นะ แต่ก็มีไฟตรวจการ เปิดโหมดดีกว่านะ มองไม่เห็นเลย โอ้ย ไม่พ้น โอเค มีไฟแล้ว <laughs> เสียงดนตรีไม่น่าไว้ใจเลยนะ อ๋อ พรางตัวเหรอ อ่ะนั่นประตู รีบไป เฮ้ย มีอะไรไล่มา โอ้ ประตูจะปิดด้วย เร็วดิเอ โอเค น่าจะปลอดภัยแล้วนะ หืม อะไรอ่ะ โอ้ แต่ก็เข้ามาไม่ได้ คงไม่ใช่เรื่องใหญ่ โอ้ ไม่ใหญ่แน่นะวิ เบอเริ่มเลย เฮ้ย พลังงานหมด บวกกันหน่อย โอ้ย ไม่ได้บวกเลย หนีก่อน คว่ำไปดี อยู่นิ่งๆไม่ได้เลยนะ เฮ้ยเฉือนไม่ทัน โอ้โดนอีกแล้ว โดนทีละสองเลยนะ มันเดี๋ยวจะน็อกเอานะเนี่ย รอไปเรื่อยๆนะ อย่าอยู่นิ่ง พลังงานไม่พอ ร้องทำไม อยากเข้าไปบวกนะ แต่กะจังหวะไม่ถูกเลย ไม่ต้องร้อง นั่นไง บวกทีไรโดนทุกที เอ้า อีกนิดเดียว ใกล้แล้ว ใช้ปืนตะข่ายได้ไหมเนี่ย พลาสมาดีกว่า ไป โอ้ กว่าจะลง นี่ถือว่า Predator ได้เจอกับตัวใหญ่ของฝั่งเอเลี่ยนแล้วนะครับ ต่อไปฝั่งเอเลี่ยนจะเจออะไร ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดทุกสิ่งที่กดได้ ฝากคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณครับ